สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ก็มาเจอกับปู่ฤาษีบรรพตนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ให้หวยแม่นๆครับ งวดก่อนก็56เต็มๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ มาเจอ สายบุญนะครับ ปู่ฤาษีบรรพตครับเราเพิ่นก็ให้หวยแล้วครับ ครับเชิญรับชมคลิปได้แล้วครับ
ว่า
ไม่ที่เขารู้ว่าบ้านบุญมี ที่ว่าปุ้ยมีอันนี้
เออไม่เป็นไร
ก็ถ่ายดู
อ๋อ เห็นเราบอก ขอให้
ถ่ายรูปปู่ได้เนาะ
ถ่ายได้จ้าบ่เป็นหยังถ่ายโลดบ่หวงดอก เออบ่หวงลิขสิทธิ์อยากถ่ายเอาไปติดอันฝาข้างห้องน้ำก็ได้ เออ ไปโลด
ติดหมองไม่จ้า
เออไปติดข้างห้องน้ำไปติดอัน เอียงก็หน้าบ้านก็ได้กันหมากันแมว
ครับ โอ้
บ่เป็นหยังอันนี้บ่
แน่นอน
เอาว่าซ่ากันต่ออันคือจังว่า ยศถาบรรดาศักดิ์สุขสรรเสริญมันตายเอาไปนำบ่ได้เอาไปได้แค่ คำว่าบุญเท่านั้นล่ะ เออไปมาแค่บุญ
ครับ
บาดนี้โดนเติบแล้วเขาบ่เห็นคนหลายข่อยละตื่นคนเด้อ
ดี
เพราะข่อยบ่ค่อยปรากฏตัวให้คนเห็น
ครับ
แต่ว่าก็ขันมาแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกสู่ทุกคนทุกซ่อง
ครับ
ขอให้ทุกซ่อง มียอด คนติดตามได้หลาย แล้วก็ขอให้ทุกช่อง รวยๆปังๆผู้ใดเป็น FC ตามซ่องต่างๆบ่ว่าสิเป็นซ่องใดซ่องหนึ่ง ผู้ขาสิรู้จักซื้อหรือบ่รู้จักกะสร้าง ขอฝากทุกซ่องทุกน้ำ ให้ ท่านติดตามได้หลายเด้อ เลขของผู้ขาเป็นแค่แนวทาง ให้แต่ว่า ท่านผู้ใด หูจักศีลหา ฮู้จักศีลห้าฮู้จัก หยาดน้ำ ไปละได้สองตัวแล้วได้นี่
อืม
ฮู้จัก ย่างได้ ขาเจ้าของผู้นั่นสิถือเลขงวดนี้ เนาะ อันนี้มาซื้อให้แล้วมาบอกให้แล้ว คันแจ้งก็คือแจ้ง คืองวดวังหันอันงวดก่อน นั่นก็ไปบอกอยู่วัดนิรนามหั่นละ สิบวชให้7 มื้อว่าซั่นอยู่นี่มีปองทั้งคืนเด้อปองมันก็ศูนย์แหละเนาะ เราเมื่อวันที่25ก็ไปบอกอีก05ทะเบียนรถปู่หั่นละหนึ่ง มาวังหันเนี่ยกล้าพารวยมาทายปู่ก็บอก6กับ9ตัวเดียวกันเด้อรถปู่หันเด้อว่าจั่งซี้เนาะ ข้าเจ้าก็ได้กันหลายอยู่ แต่ว่าถามว่าได้แล้ว ปู่บ่ได้หวังว่าส่งมาให้ปู่ใช้ปู่กิน คันอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดเฮ็ดนำเฮ็ดไสก็ได้หมดละบุญคำว่าบุญนี่ แต่การเฮ็ดบุญ เราต้องเฮ็ดให้ถูกหม้อง เฮ็ดบุญนำห้องน้ำเฮ็ดบุญนำทางขืน เฮ็ดบุญนำห้องน้ำได้สุข คนเฮาเวลาไปไสคันปวดขี้ปวดเยี่ยวคันมันบ่ได้ถ่ายบ่ได้ออกมันก็เป็นทุกข์แต่คันเฮาเฮ็ดบุญนำห้องน้ำมันเป็นสุขีสุขขัง กะละมังบ่ถังหัว แต่ว่าคันเฮ็ดถนนหนทางไปไสก็ราบเฮ็ดหยังก็ลื่นเฮ็ดหยังก็ดีก็คล่อง อย่าลืม คำว่า ศีลห้า ให้มีไว้ เฮ็ดศีลเฮ็ดทานให้ถูก ห้าอย่าขาด เจ็ดอย่าฟ้าวไป ศูนย์ให้ลบเพิ่นว่า เด้อ เข้าใจปริศนาธรรมตัวนี้เนาะ คันเข้าใจแล้วก็คือเข้าใจเด้อ
ครับผมรบกวนปู่อีกจักบาทนะครับปริศนาธรรมผมลืมแล้ววังหนึ่งนั่น
เพราะว่า ปริศนาธรรมลืมแล้ว
ครับ
เฮาสิหลับตาอีกเทื่อนึงบัดนี้เฮาก็สิกลายไปทางหนึ่งบัดนี้บัด เอาปริศนาอีกเทื่อนึง
ครับ
ห้าให้มีไว้เจ็ดให้มีไว้ศูนย์ให้ปัดขึ้นเทิงฟ้า
โอ
อืม
อืมโอ้
ห้าให้มีไว้
้
ห้าให้มีไว้เจ็ดให้มีไว้
อ่า
ศูนย์ให้ปัดหนีขึ้นเทิงฟ้า
โอ้ศูนย์ให้ปัด
อืม
ศูนย์ปันนี้ถึงว่า
นี้ขึ้นเทิงฟ้า อันนี้ก็เป็นปริศนาเด้เนาะ
คนเฮามีกี่ขา
สองค่ะ
จบข่าว
ครับผม
โอ
อ๋อมี
้
เนาะ
จบ
ชัดเจนครับ
ส่ำนี้เนาะค่ะปริศนา
ข่าว
ชัดเจนนะครับ
จบข่าว
ชัดเจน
ท่านผู้
แล้วปู่
นะครับ
ชมครับ
เราบอกแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ถือว่าเป็นปริศนาที่ฟังง่ายที่สุดในโลกแล้วนะ
เป็นปริศน
ปริศนาครับป
ครับ
าปริศนาที่
ริศนาครับ
เว้าให้ฟังกันง่าย
ครับ
ค่ะ
ๆสิได้มีโชคกันง่าย
ค่ะ
ครับ
ๆฝ่ามือมันมีกี่ฝ่านี่
ครับ
อือฮึ
โทษเด้อครับคือ30ถ้าอยู่มือบัด
ฝ่ามือมันมีกี่ฝ่าบัด
ครับมีฟ้าเดียวครับ
ซี่ไปปันได้ใหญ่เขาฟ้อนบ่ฟ้อนบ่เลงสี่บ่เอา <laughs> เอาอุตส่าห์ยกขึ้นให้ปานนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
กันแล้วแต่ดวงไผดวงมัน แนวทางนี่เป็นแนวทางสำหรับผู้ทุกข์ผู้ยาก ผู้ร่ำผู้รวยอยู่แล้วก็แบ่งเงินใหม่คนทุกข์คนยากเด้อเจ้ามือเลยขอเด้องวดนี้ขออีก10 งวด ให้ลูกหลานผู้ขาได้ถือกัน เด้อ เอาแล้วไปบัด
แล้วแล้วปู
แล้วแล้วค่ะปู่
เอาสา
ส
ส
ธุ
าธุ
าธ
ค่ะ
ุ
สาธุครับ เดี๋ยวสิอาบน้ำให้เพชรจ้าก่อน
เดี๋ยวเด้อบัดนี้ปูเด้อ
มันสีเที่ยง
อันใช้ตัวเลขปูว่าอยู่ข้างอยู่ทางไหนก็ปู
นั่นดินั่นดิ
โอ้อันนี้เป็นในส่วนใดก่อนครับปูครับ
งวดวังหันนี่เด้
โอ้เป็นงวดบางหันเนาะ
งวดวังหันนี่เพชรกล้า
ปูมา อธิบายเบิ่งฟัง
เพชรกล้ามาเฮ็ด เพชรกล้ามาเปิดมือเนาะ
ครับผม
มันออกตัวนี้
อืม
บ้านนี้ มันงวดวันที่2 พฤษภา
2 พฤษภา
สีอยู่ตัวนี้
ครับ
เลขเนี่ยสีอยู่มองนี้
ครับ
แต่ว่านี่ผ่านไปแล้ว
โอ้ครับผม
มันออกไปวังหันนี่แล้ว
ครับ
87 อัน5นี่เนาะมันเป็นเนี่ย 5 6จังซี่มันก็ออกไปแล้วสร้างมันเอาตัวนี้ไหมบัดนี้
ครับ ครับ เอาตัวนี้ไหม
นี่แหละเลขไหม
ซุ่มทั้งล่างนี่คือเรียกไหมเนาะปูเนาะ
แมน ใครมักตัวใดก็จับใส่เอา
ครับผม ให้เปลี่ยนแนวทางเด้อครับพ่อพี่น้องครับ
ให้เป็น อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเห็นว่าเพิ่นได้เป็นสะพานไว้ให้นี่คือแนวทาง
ครับผม ครับ
แต่ถ้าจะให้เด่นให้ดัง ก็บอกแล้วตัว ระวังหาเอาไว้มันจะได้หัว
<laughs>
ครับ
ระวังหาไว้ครับผู้ชมปูเพิ่นบอกว่าระวังห้าไว้มันจะได้หัว นะครับหัวกับไม้ถึงหาวนะครับคือกัน
ครับ นี่ก็คือปู่ฤาษีบรรพตนะครับ เพิ่นก็ให้หวยถูกงวดเมื่อกี้56นะครับ ก็ ผมเพิ่งทำเป็นคลิปแรกนะครับ เพิ่นก็ผมก็พยายามหาตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมแล้วครับ งวดนี้ก็ดูที่เลขขันน้ำมนต์นะครับ แล้วก็เลขบนฝ่ามือเพิ่นนะครับ แล้วก็เลข ตรงที่เพิ่นเว้านะครับเพิ่นว่ามี5มี7แล้วก็มี0นั่นแหละครับ0อยู่ข้างเทิงหุ่นว่าซั่นเพิ่นว่าครับเป็นจั่งซั้นล่ะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ได้พิจารณาให้ถ้วนทีนะครับก่อนสิตัดสินใจ ลงทุนนะครับ ในการ จับลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับ ทั้งช่องให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้ท่านพิจารณาให้ทวนทีให้ดีนะครับ ก่อนที่ตัดสินใจที่ผมเน้นย้ำไปทุกครั้งนะครับ ถ้า บ่ถูก ท่านก็จะเสียใจนะครับ ให้เปรียบเทียบกันให้ดี เลขแต่ละตัวและแต่ละสำนักครับมีความแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญนะครับ สำหรับตะกรุดนะครับ ของพระอาจารย์สงวน ก็ ใน ค่าบูชานะครับ 450 บาทพร้อมส่งนะครับ เป็นตะกรุดสาริกานะครับ สาริกาเงินล้านครับสำหรับตะกรุดของ ปู่สอถมดิน56ครับ ที่เพิ่นให้เลขถูก56งวดเมื่อกี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ค่าบูชานะครับ ก็550 บาทนะครับค่าบูชานะครับ550 ติดต่อที่แอดไลน์มงคลโชค89ได้ครับ MONGKHON ครับ89 892ครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชม มีโชคดีครับ